หมอย้งเห็นข่าวในโซเชียลพูดกันเยอะมากเลยครับว่า เหงื่อออกมากจะเป็นภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวาน ไม่จริงนะครับ ภาวะที่เหงื่อออกมากโดยเฉพาะใต้รักแร้หรือบริเวณข้อพับหรือเหงื่อออกที่ศีรษะก็แล้วแต่มากๆนี่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเบาหวานโดยตรงนะครับ อาการเหงื่อออกมากถ้าจะเกี่ยวข้องกับเบาหวานก็มีอยู่กรณีเดียวครับก็คือกรณีที่น้ำตาลในเลือดเกิดน้ำตาลในกระแสเลือดต่ำกว่าปกติจะมีอาการใจสั่น เหงื่อออก หน้ามืดเหมือนจะเป็นลมแล้วก็หิวของหวานแบบนี้เป็นอาการของน้ำตาลในเลือดต่ำนะครับแก้ด้วยการกินน้ำหวานหรือว่าอมลูกอมก็จะสามารถช่วยให้อาการเหงื่อออกอาการใจสั่นอาการน้ำตาลในเลือดต่ำเนี่ยดีขึ้นได้เลยนะครับ และอาการเหงื่อออกมากก็ไม่ได้เป็นภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานเลยนะครับ มันไม่ได้เป็นอาการที่เกี่ยวข้องกับโรคแทรกซ้อนของเบาหวานเลย โรคแทรกซ้อนของเบาหวานจะมีเรื่องของเบาหวานขึ้นตา เบาหวานไปที่ไต นะครับแล้วก็เบาหวานบริเวณระบบประสาทซึ่งจะมีอาการแขนขาชาอะไรนี้นะครับ และส่วนใหญ่ภาวะเหงื่อออกมาก มักจะเกิดขึ้นจากระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกายเนี่ยมีการตอบสนองมากกว่าปกติ เคยสังเกตไหมครับว่าบางคนออกกำลังกายนิดเดียวหรือกินอาหารนิดหน่อยก็มีอาการเหงื่อออกมากกว่าปกติแล้วมากกว่าคนอื่นเขาสาเหตุเกิดขึ้นเนื่องจากมีภาวะเมตาบอลิซึมในร่างกายเนี่ยสูงกว่าคนอื่นร่วมกับมีระบบการขับเหงื่อที่เร็วกว่าคนอื่นถึงมีเหงื่อออกมากกว่าคนอื่นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโรคเบาหวานเลยนะครับ สรุปก็คือภาวะเหงื่อออกมากผิดปกติไม่ได้เป็นภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะครับ และภาวะที่น้ำตาลในเลือดต่ำจะทำให้มีอาการ ใจสั่นเหงื่อออกหิวของหวานหน้ามืดเป็นลมอันนี้เป็น อาการข้างเคียงจากภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพของทุกคนนะครับใครมีคำถามอะไรเกี่ยวข้องกับสุขภาพเพศหญิงหรือชายก็ทิ้งคำถามไว้แล้วเดี๋ยวหมอย้งจะมาตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับ จากใจหมอย้งครับ